เรียนเตรียมหนังสือเรียนแล้วก็แบบบันทึกกิจกรรมให้พร้อมเลยนะคะ ในแบบบันทึกกิจกรรมนะคะ ที่เป็น แบบ สำรวจความรู้ก่อนเรียนอันนี้นักเรียนทำหรือยังเอ่ย หน้า36กับ37นักเรียนลองดูของตัวเองนะลูก หน้า36กับ37ทำแล้วใช่ไหมคะ โอเคพี่ปีทำแล้วคนอื่นๆทำหรือยังเอ่ย
ทำแล้วค่ะ
โอเคครับหลายคนคงทำแล้วนะคะแต่วันนี้เดี๋ยว เราจะมาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะลูก เพราะว่าเราเรียนเรื่องอาหารแล้วก็สารอาหารจบไปแล้วใช่ไหมคะ ก็มาพบกับครูออนในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะชั้นประถมศึกษาปีที่6นะคะ วันนี้เราจะมาทบทวนกันในเรื่องของ การแยกสารนะคะการแยกสารเนื้อผสมหรือว่าวิธีการแยกสารเนื้อผสมอย่างง่ายนะคะ เราใช้วิธีการใดบ้างในการแยกสารเนื้อผสมอย่างง่าย นะคะเราก็จะมาดูกันและการเลือกใช้วิธีนั้นวิธีที่เราเลือกใช้ เพราะเหตุใดที่เราเลือกใช้เราต้องดูจากส่วนไหนนะคะในการเลือกใช้วิธีการแยกสาร แน่นอนเลยนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพิจารณานะคะในการแยกสารนะคะสิ่งแรกก็คือพิจารณาจากสมบัติ ก็คือสมบัติของสารแล้วก็ลักษณะของเนื้อสารที่ผสมอยู่ด้วยกันนะคะในสิ่งที่เราพิจารณาก่อนที่จะนำมาแยกสารนะคะนักเรียนต้องดูสมบัติแล้วก็ลักษณะของสารที่ผสมอยู่ด้วยกันก่อนนะคะ มาดูวิธีแรกมีวิธีอะไรบ้างเอ่ยเราจะมาดูกัน วิธีการแยกสารเนื้อผสมอย่างง่ายนะคะถ้าหากพิจารณาจากสมบัตินะคะและลักษณะเนื้อสารที่ผสมอยู่ด้วยกันนะคะ สิ่งแรกก็คือลักษณะของแข็ง ปนกับของแข็งกรณีที่เป็นของแข็งทั้งคู่ ถ้าสารนั้นเป็นของแข็งทั้งคู่นะคะจะสามารถแยกได้โดยวิธีการใดได้บ้าง การฝัดรู้จักการฝัดไหมเอ่ยเคยเห็นไหม ฝัดข้าวหรือว่าเปลือกถั่ว ใช่ไหมคะ การหยิบออกอันนี้บางคนเคยใช้อยู่บ่อยๆใช่ไหมลูกอะไรบ้าง ที่ใช้ การหยิบออกได้หรือแม้แต่การร่อนนะคะนี่ก็คือกรณีที่ เนื้อสารก็คือของแข็งปนกับของแข็งเรามองดูสารแล้วก็คือของแข็งปนกับของแข็งสามารถเลือกใช้วิธีการใดได้บ้างต่อไปกรณีที่ของแข็งปนอยู่กับของเหลวแน่นอนเลยต้องใช้วิธีการอะไรลูก การกรองใช่ไหมคะการตกตะกอนก็ได้นะคะ ถ้าหากตกตะกอนเสร็จแล้วเราก็ใช้วิธีการต่อไปก็คือการรินออกนั่นเองนะคะ และ อีกวิธีหนึ่งก็คือกรณีที่สารนั้นสาร ที่เราต้องการแยกนั่นก็คือเป็นของแข็งที่เป็นสารแม่เหล็ก เป็นของแข็งแต่เป็นสารแม่เหล็กก็คือมีสารแม่เหล็ก ปนอยู่กับสารอื่นเราก็ใช้วิธีการอะไรคะดึงดูด ใช้วิธีการดึงดูดด้วยแม่เหล็กนะคะก็คือใช้แม่เหล็กดึงดูดนั่นเองนะคะกรณีที่เป็นของแข็งอยู่กับสารแม่เหล็กนะคะ ต่อไปมาดูวิธีแรกวิธีการฝัด นักเรียนดูของแข็งปนอยู่กับของแข็งอันนี้มีมวลแตกต่างกัน กรณีที่มีมวลแตกต่างกันที่เจอได้พบได้ในชีวิตประจำวันของเราเลยก็คืออะไรลูกการฝัดอะไรเอ่ยที่ครูบอกตะกี้
ฝัดข้าว
การฝัดข้าวใช่ไหมคะแต่เราตอนนี้ เราอาจจะไม่เคยเห็นเพราะว่าตอนนี้ข้าวก็คือเราซื้อโดยที่ผ่านกรรมวิธีมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเป็นเมล็ดข้าวเรียบร้อยแล้วแต่ก่อนที่จะมาเป็นเมล็ดข้าวนะคะสมัยก่อนก็คือยังเป็นข้าวเปลือกนะคะ คนสมัยก่อนอาจจะใช้วิธีการตำนะคะหลังจากนั้นก็มาใส่อะไรอันนี้เราเรียกว่าอะไรกระด้งใช่ไหมคะที่ใช้ในการฝัดข้าวใช่ไหมเอ่ย เพราะฉะนั้นการฝัดใช้แยกสารที่เป็นของแข็งกับของแข็ง แต่ มีอะไรเอ่ย มวลแตกต่างกันมวลแตกต่างกันก็คือ ไงคะมวลมากกับมวลน้อยนั่นเองสามารถใช้วิธีการ ฝัดได้นะคะต่อไป หยิบออกอันนี้แน่นอนการหยิบออกก็คือง่ายง่ายมากใช่ไหมคะเป็นของแข็งปะปนอยู่กับของแข็งแต่อาจจะมีสีและรูปร่างแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด นักเรียนก็เลยใช้วิธีการอะไรได้เลยหยิบออก สามารถใช้วิธีการหยิบออกได้เลยอะไรบ้างที่เราสามารถใช้วิธีการหยิบออกได้ในชีวิตประจำวันที่เราเจออยู่บ่อยๆเช่น เช่นอะไรบ้างลูก
หยิบหอยจากทราย
หยิบหอยออกจากทราย เปลือกหอยมีขนาดใหญ่ซึ่งเรามองเห็นได้ชัดใช่ไหมคะปะปนอยู่กับทรายเราสามารถหยิบเปลือกหอยออกจากทรายได้นะคะหรือถั่วเมล็ดถั่วใช่ไหมคะเมล็ดถั่วเราสามารถหยิบเมล็ดถั่วที่เสียออกจากเมล็ดถั่วที่ดีได้เช่นเดียวกันถ้าไม่เยอะมีสีที่แตกต่างขนาดแตกต่างกันเยอะๆเราก็สามารถใช้วิธีการหยิบออกได้เลยนะคะโอเค ต่อไป ตัวอย่างการหยิบออกเหมือนที่พี่ปีบอกที่เพื่อนบอกตะกี้ลูกเปลือกหอยกับทรายใช่ไหมคะใช้วิธีการหยิบออกได้เลยอันนี้เนื่องจากเป็นของแข็งทั้งคู่และ ขนาดของของแข็งนั้นแตกต่างกันนะคะหยิบออกได้อะไรอีก ข้าวสารกับข้าวเปลือกก่อนที่เราจะหุงข้าวเห็นไหมตักข้าวใส่หม้อปุ๊บอาจจะมีข้าวเปลือกปะปนมาไม่เยอะเราสามารถใช้วิธีการหยิบออกได้เลยหรือแม้แต่การแยกลูกบอลสีต่างๆนะคะการแยกลูกบอลสีต่างๆก็ได้ใช้วิธีการหยิบออกได้เลยเพราะมองเห็นชัดเจนนะคะในส่วนนี้ ต่อไป การร่อน ของแข็งปนกับของแข็งเช่นเดียวกัน แต่ขนาดแตกต่างกันมากนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งอุปกรณ์ที่ใช้ในการร่อนก็คือ แกรงนะคะเช่นร่อนอะไรบ้างเอ่ย เช่น ร่อนอะไรบ้างเอ่ย ร่อนอะไรบ้างลูก
ร่อนแป้ง
ร่อนแป้งนะคะร่อนแป้งก่อนที่จะทำขนม สิ่งที่มีของแข็งที่มีขนาดเล็กใช่ไหมคะก็สามารถลอดผ่านรูตะแกรงได้ใช่ไหมคะส่วนที่มีขนาดใหญ่อาจจะเป็นเม็ดกรวดปะปนอยู่ก็ไม่สามารถลอดผ่านรูตะแกรงได้เพราะฉะนั้นร่อนแป้งก็สามารถ ทำได้ร่อนอะไรได้อีก ทรายใช่ไหมทรายละเอียดที่ใช้ในการก่อสร้างก็สามารถร่อนได้นะคะ ตัวอย่างเหมือนที่เพื่อนบอกเหมือนที่พี่ปีบอกตะกี้เนี่ยร่อนแป้งนะคะและที่ควรบอกก็คือ ร่อนทรายก็ได้นะคะนี่ก็คือลักษณะตัวอย่าง ของสารที่แยกโดยวิธีการ ร่อนนะคะ คนอื่นๆแสดงความคิดเห็นได้นะลูกแสดงความคิดเห็นได้เลย ต่อไปค่ะ การกรองอะไรบ้างที่ใช้การกรองได้การกรองเป็นการแยก ของแข็งที่ไม่ละลายในของเหลว เป็นของแข็งปะปนอยู่กับของเหลวแต่ของแข็งนั้นไม่ละลายในของเหลวนะลูกเช่นอะไรบ้างเอ่ยที่พบในชีวิตประจำวัน อะไรบ้างลูก ใช้วิธีการกรองที่พบในชีวิตประจำวันที่สำคัญคือของแข็งต้องไม่ ละลายใช่ไหมคะไม่ละลายในของเหลวเช่น เซนตี้เช่นอะไรบ้างลูก อยู่ไหมคะ
ที่ tool เสร็จนะครับ ให้มาเลือกตรงนี้ครับ Optimize ตัวนี้ครับ
ของใครเปิดไมค์อยู่เอ่ย ของใครเปิด
มาหน้านี้
เบนครับ
ไมค์
ถ้าท่านมีได้ซี
เบนเปิดไมค์อยู่ครับ
เบนปิดไมค์ด้วยลูก ตัวอย่างเช่นอะไรบ้างไมตี้ตัวอย่างอะไรบ้างลูกที่ใช้หลักการกรองได้โดยแยกสารโดยวิธีการกรองได้ลูก
ดินกับน้ำครับ
ดินกับน้ำแล้วอะไรอีกที่พบในชีวิตประจำวันในชีวิตประจำวันที่เราทำ
ใช่ครับ
ในครัวมีไหมเอ่ยในครัว
เวลา เวลาทอดอาหารแล้วมันมีน้ำมัน
เวลา ทอดอาหารนี้ใครตอบเอ่ย หอม
ต้นหอม
โอเคต้นหอม ทอดใช่ไหมคะทอดเวลาทอด ปลาทอดขนมใช่ไหมคะอาจจะมีพวก กากของเศษอาหารใช่ไหมลูกก็สามารถกรองเศษเหล่านั้นออกจากน้ำมันได้นี่ใช้หลักการกรองได้หรืออะไรอีก นึกถึงกะทิกรองกะทิมาจากอะไรลูก
เนื้อมะพร้าว
เนื้อมะพร้าวเก่งมากลูกถิงใช่ไหมเอ่ย ถิงใช่ไหมลูก
ค่ะ
โอเคเก่งมากลูกเนื้อมะพร้าวใช่ไหมคะเราทำกับข้าวในครัวแม่ทำกับข้าวใช่ไหมคะนี่ก็คือในชีวิตประจำวันของเราใช่ไหมคะกะทิก็คือได้มาจากการเนื้อมะพร้าวใช่ไหมคะเนื้อมะพร้าวเราก็ใช้หลักการกรองเช่นเดียวกันอะไรอีกที่ใช้หลักการกรองได้ อะไรลูก นึกถึงการทำ นมถั่วเหลือง น้ำเต้าหู้ใช่ไหมคะ นมถั่วเหลืองทำมาจากอะไรเอ่ย
ถั่วเหลือง
ทำมาจากถั่วเหลืองเราก็เป็นไงคะ ไป บดใช่ไหมคะหลังจากนั้นก็มาบีบคั้นเอาแต่น้ำใช่ไหมคะเหมือนเช่นเดียวกับน้ำมะพร้าวก็คืออันนี้ของแข็งจะไม่ละลายในของเหลว แต่วัสดุ ที่นำมากรองเป็นอะไรได้บ้างถ้าในการทดลองในทางวิทยาศาสตร์เราใช้อะไรลูก เราใช้อะไร กระดาษกรองใช่ไหมคะในทางวิทยาศาสตร์เราใช้กระดาษกรองแต่ใช้อย่างอื่นได้อีกไหมในการกรองถ้าต้องการให้ได้ ให้ของขนาดเล็กไม่สามารถผ่านกระดาษกรองหรือว่าถ้าเป็น ข้าวของเราที่ทำในครัวก็คือเป็นอะไรคะผ้าขาวบางก็ได้นะคะ ผ้าขาวบางก็สามารถนำมากรองได้ อันนี้ก็คือหลักการกรองนะคะ ตัวอย่างนี่ที่เจอในชีวิตประจำวัน กรองชา ก็จะมีอะไรอยู่แล้ว ถุงผ้าใช่ไหมคะใช้ผ้าในการกรองได้ กาแฟ หรือ กรองน้ำใบเตยนะคะหรือน้ำอื่นๆก็แล้วแต่บางบ้านก็คือใช้อยู่ในชีวิตประจำวันนะคะนี้นักเรียนอาจจะนึกไม่ออกเหมือนที่ถิงถิงบอกตะกี้ก็คือที่เราใช้อยู่ก็คือกะทิใช่ไหมลูก ที่คั้นเอาแต่น้ำนะคะเพราะฉะนั้นที่เป็นกาบมะพร้าวตรงนั้นเราก็ทิ้งนะคะใช้วิธีการกรองได้ ตกตะกอนต่อไปการตกตะกอนเป็นของแข็งปนอยู่กับของเหลวนะคะที่มีลักษณะขุ่นอะไรบ้างที่เราวางให้ตกตะกอน อะไรบ้างลูก กรณีที่น้ำที่เราลองไว้ที่บ้าน มี สีขุ่นใช่ไหมลูกเราก็เอาสารส้มไปแกว่ง สารส้มไปแกว่งเพราะอะไร จึงเอาสารส้มไปแกว่งสารส้มช่วยอะไรลูก สารส้มมีส่วนช่วย
ช่วยการตกตะกอน
เก่งมากเลยค่ะโอเค
ช่วย
สารส้มช่วยให้ ลักษณะของ ตะกอนเหล่านั้นก็คือทำให้ตกตะกอนได้เร็วขึ้นนั่นเองนะคะทำให้สารนั้นตกตะกอนได้เร็วขึ้นของแข็งเหล่านั้นตกตะกอนได้เร็วขึ้น หลังจากตกตะกอนแล้วนะคะลักษณะของสาร เนี่ย ที่เป็นของแข็งอนุภาคของแข็งจะลงไปอยู่ที่ก้นภาชนะนะคะหลังจากนั้นเมื่อตกตะกอนเสร็จแล้วไปอยู่ที่ก้นภาชนะเราก็สามารถใช้วิธีการกรองได้หรืออีกวิธีหนึ่งที่ใช้ได้คือวิธีการอะไรลูก วิธีการอะไร ให้แยกออกจากกันได้แยกของแข็งกับของเหลวนอกจากจะใช้วิธีการกรองแล้วสมมุติตกตะกอนแล้วเราใช้วิธีการอะไรได้เลย การ
ออก
ระเหย
ออก
อะไรเอ่ย
ระเหย
ออก ออก
ลินออก ใช้วิธีการ ลินออกนั่นเองนะคะเก่งมากแต่ในการลินออกต้องระวังอะไรนิดนึงก็คือมือต้องเบานะคะเพราะว่าถ้าหากเรา ลินอย่างรวดเร็วนะคะไม่ระวังของแข็งที่ตกตะกอนอยู่ก็ มันจะขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นต้องตักหรือว่าลินเบาๆนะคะ นี่ก็คือใช้หลักการตกตะกอนอะไรบ้าง นี่ที่ตกตะกอนของน้ำคลองใช่ไหมลูกตกตะกอนของน้ำคลองถ้าตกตะกอนแล้วเราใช้การรินออกได้หรือตกตะกอนของนมนะคะ วางทิ้งไว้นานๆจะตกตะกอนหรือแม้แต่ถ้าเป็นการทดลองที่เราทดลองบ่อยๆก็คือ น้ำปูนใสจะเห็นได้ชัดนะคะน้ำปูนใส น้ำแป้งพวกนี้นะคะ ต่อไป ใช้แม่เหล็กดึงดูดแน่นอนเลยบอกแล้วใช้แม่เหล็กดึงดูดของแข็งที่เป็น สารแม่เหล็กกับของแข็งที่ไม่ใช่สารแม่เหล็กนะคะถ้าหากต้องใช้แม่เหล็กดึงดูดชนิดหนึ่งคือมีสารแม่เหล็กอีกชนิดหนึ่งต้องไม่เป็นสารแม่เหล็ก ตัวอย่างเช่นอะไรบ้าง ผงตะไบเหล็กออกจากทรายอะไรได้อีกผงตะไบเหล็กออกจากข้าวสารหรือแม้แต่เป็นไงคะปั้นจันอันนี้ในโรงงานใหญ่ๆนะคะปั้นจันแยกโลหะในโรงงานใหญ่ๆเลยนะคะนี่ก็คือสามารถใช้แม่เหล็กดึงดูดได้นะคะที่สำคัญบอกแล้วก็คือ นิดนึงต้องเป็นสารแม่เหล็กแต่อีกชนิดหนึ่งต้องไม่ใช่สารแม่เหล็ก จะใช้แม่เหล็กถึงจะใช้วิธีการแยกสารโดยวิธีการ ใช้แม่เหล็กดึงดูดได้ นะคะ ทีนี้มาทบทวนความรู้ ทบทวนความรู้ที่ได้เรียนไป นะคะ ดูคำถามนะคะเดี๋ยวช่วยกันตอบนะลูก ช่วยกันตอบคำถามแรก กและขอเป็นของแข็ง กมีขนาดใหญ่กว่าขอมากกและขอเป็นของแข็งกมีขนาดใหญ่กว่าขอมาก สารผสมนี้สามารถแยกออกจากกันด้วยวิธีการใดได้บ้างลูก เนี่ย
ร่อนครับการ
การร่อนค่ะ
ออกครับ
เก่งมากที่นักเรียนตอบมาคือถูกต้องเลยลูกนั่นก็คือใช้วิธีการอะไรคะ การร่อนหรือว่าการหยิบออกเก่งมากเลย ใช้วิธีการร่อนหรือว่าการหยิบออกนะคะกรณีที่ ของแข็งนั้นมีขนาดแตกต่างกันมากนะคะแตกต่างกันมากในการแตกต่างลักษณะนี้อาจจะมีมวลแตกต่างกันหรือว่าขนาดแตกต่างกันนะคะเพราะฉะนั้นใช้วิธีการหยิบออกได้เลยลูก ปิดไมค์ก่อนลูก ปิดไมค์ก่อนครับ ของใครเปิดไมค์อยู่ โอเค
กิน
ต่อไป กอและขอเป็นของแข็งอีกมีขนาดแตกต่างกันเล็กน้อยกอและขอเป็นของแข็ง มีขนาดแตกต่างกันเล็กน้อยแต่กอมีสีแตกต่างจากขอ แตกต่างกันเล็กน้อยแต่สีเนี่ยแตกต่างกันเลยสามารถ ใช้ วิธีการแยกสารโดยวิธีการใดลูก
การหยิบออกครับ
การหยิบออกค่ะ
การหยิบออก
เก่งมากต้องใช้วิธีการ หยิบออกเพราะว่าขนาดแตกต่างกันมวลแตกต่างกันเล็กน้อยแต่สี แตกต่างกันนะคะเพราะฉะนั้นใช้หลักการก็คือใช้วิธีการแยกโดยวิธีการหยิบออกได้เลยนะคะเก่งมาก ต่อไป ก็เป็นของแข็งไม่ละลายในของเหลว ก็เป็นของแข็งแต่ไม่ละลายในของเหลวขอ เราควรแยกโดยวิธีการใด
การกรองครับ
การกรอง
การกรอง
การกรองเก่งมากคนที่ช่วยตอบเก่งมากเลยลูกวันนี้ถิงถิงใช่ไหมถิงถิง ตี้ ไมตี้ คนที่ช่วยตอบลูกเก่งมากเลยคนอื่นๆแสดงความคิดเห็นได้นะลูก ช่วยตอบนะคะ และคนอื่นๆที่ควรไม่ได้เอ่ยชื่ออิ่มอุ่นโอเค ต่อไปค่ะ ดินสอพองผสมน้ำ ดินสอพองผสมน้ำใช้วิธีการแยกแบบไหนเอ่ยดินสอพองไม่ละลายน้ำก็ใช้วิธีการใดได้เหมือนกัน
กรอง
กรอง
การกรองโอเค
กรองค่ะ
เก่งมากเลยค่ะใช้วิธีการกรองนะคะคล้ายๆกับน้ำปูนใสนั่นแหละ คล้ายๆกับน้ำปูนใส ต่อไปเศษเหล็กปนกับขยะแน่นอนเลยถ้าเป็นเศษเหล็กปนอยู่กับขยะต้องการแยกเศษเหล็กออกจากขยะเราต้องใช้วิธีการ
ใช้แม่เหล็กดู
ใช้แม่เหล็ก
การ
ด
ดึงดูดออก
ใช้แม่เหล็กดึงดูด
โอเค การใช้แม่เหล็กดึงดูดนะคะ การใช้แม่เหล็กดึงดูด แต่มาดูข้อนี้ตะปูเหล็กปนกับกรวดนักเรียนสังเกตตะปูเหล็กนะคะดูตะปูเหล็กที่ปนอยู่กับกรวดลักษณะนี้ นักเรียนจะใช้วิธีการใด
หยิบออก หยิบออก
เออ ถ้าเกิดจิบอกก็ได้แต่ว่ามันช้า
แล้วใช้วิธีการใดได้อีก
ใช้แม่เหล็กดูด
ใช้แม่เหล็กดูด
โอเคทิ้งใช้แม่เหล็กดึงดูดก็ได้นะคะเพราะว่าตะปูมีสารแม่เหล็กแม่เหล็กสามารถดึงดูดได้ แต่กรณี นี้ก็คือใช้วิธีการใดได้อีกหยิบออกก็ได้นะคะเพราะว่าเรามองเห็นได้ชัดมีตะปูอยู่เป็นไง นิดนึงนะคะมีตะปูอยู่น้อยซึ่งปะปนอยู่กับ กรวดนะคะมองเห็นได้ชัดเพราะฉะนั้นเหมือนที่ไมตี้บอกก็คือมันอาจจะช้าถ้าใช้วิธีการ หยิบออกแต่ถิงบอกว่าใช้วิธีแม่เหล็กดึงดูดเลยง่ายอันนี้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วแต่เรา ใช้วิธีไหนนะคะในส่วนนี้ก็คือหยิบออกก็ได้หรือใช้แม่เหล็ก ดึงดูดก็ได้นะคะ
ก็ไม่กล้าหยิบออกนะครูเพราะว่ากลัวโดนตะปูตำ
ใช่บางคนกลัวตะปูตามก็เลยต้องใช้
ถ้าขยันก็หยิบออก ถ้าขี้เกียจก็ใช้แม่เหล็กดูด
โอเคค่ะ ต่อไป เปลือกถั่วลิสงปนกับเมล็ดถั่วใช้วิธีการใดเอ่ย
หยิบออก
การร่อน
มั้ง
หยิบออก
บางคนบอกว่าหยิบออกแต่ถ้ามวลมากกับมวลน้อยตะกี้ใช้วิธีการใดได้แล้วลูกมวลแตกต่างกัน
การ
ร่อน
ร่อน
การ
รอน
มวลแตกต่างกันลูก มีคนตอบมาแล้วมวลแตกต่างกัน
รอน
การฝัด
ผัดรอผัดรอ
การฟาดโอเค ใช้วิธีการหยิบออกหรือว่าการฝัดนะคะหยิบออกหรือฝัด ต่อไปอันนี้พูดไปแล้วตั้งแต่ต้นกากถั่วเหลืองปนกับนมถั่วเหลือง สามารถใช้วิธีการใดได้เอ่ย
การกรองครับ
การกรอง
รอง
การ กรองโอเคเก่งมากเลย
การเทออก
ใช้วิธีการกรองได้นะคะนี่ก็คือวิธี แยกสารเนื้อผสมอย่างง่ายนะคะวิธีแยกสารเนื้อผสมอย่างง่ายเพราะฉะนั้นในการแยกสารเนื้อผสมอย่างง่าย วิธีที่เราเลือกใช้ให้เหมาะสมเราต้องพิจารณาอะไรลูก สมบัติและลักษณะของสารที่ผสมอยู่ด้วยกันใช่ไหมคะเราต้องดูสมบัติแล้วก็ลักษณะของสารก่อนถึงจะ มา ใช้วิธีแยกโดยวิธีการใดซึ่งวิธีแยกก็จะมี อะไรบ้างการฟาดการหยิบออกการร่อนการกรองการตกตะกอนการรินออกหรือแม้แต่ การใช้แม่เหล็กดึงดูดในวิธีการระเหยแห้งได้เช่นกันนะคะ นี่ก็คือ สรุปในส่วนของวิธีการแยกสารนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่พิจารณาในการแยกสารนักเรียนจำให้ได้นะคะก็คือสมบัติแล้วก็ลักษณะนะคะสำหรับวันนี้จะไม่มีการบ้านนะลูกเราทบทวนแต่ก็คือไม่มีการบ้านก็คือในส่วนของแบบบันทึกกิจกรรมหน้า36กับ37นักเรียนทำเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ของใครทำยังไม่ทำบ้างเอ่ย แบบบันทึกกิจกรรม ในหน้า36กับ37เราทบทวนความรู้ตรงนี้ไปแล้วนะคะนักเรียนสามารถทำแบบ อะไรคะ สำรวจความรู้ก่อนเรียนนะคะ ในแบบบันทึกกิจกรรมลูก ในแบบบันทึกกิจกรรม นะคะ ในหน้า36และ37ของนักเรียน ใครยังไม่ทำมีไหมเอ่ย นักเรียนคงทำแล้วนะคะนักเรียนลองดูของนักเรียนอีกครั้งหนึ่งกลับไปทบทวนของนักเรียนอีกครั้งหนึ่งว่าที่เราทำไปถูกต้องไหมถ้ายังไม่ถูกต้องปรับแก้ไขได้นะลูกในส่วนของแบบบันทึกกิจกรรมควรฝากไว้ในหน้า36กับ37นะคะแล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวครูจะมา ทบทวนสอบถามอีกครั้งหนึ่งในส่วนที่นักเรียนได้เขียนไปนะคะว่าของแต่ละคนเป็นแบบไหนบ้างนักเรียนเขียนถูกต้องหรือไม่นะคะเพราะฉะนั้นฝากให้นักเรียนดูแล้วก็ทบทวนในหน้า36แล้วก็37ในแบบบันทึกกิจกรรมนะลูก สำหรับวันนี้ใครมีคำถามบ้างเอ่ย มีคำถามไหมคะ ในส่วนของวิธีการแยกสารเนื้อผสม มีคำถามไหมลูก คิมมีคำถามไหมครับ คิมวันนี้พี่คิมบอกว่าไม่มีคะแนนเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะทบทวนไปเรื่อยๆพี่คิมยิ้มพี่คิมว่าไม่มีคะแนนเลยวันนี้ใช่ไหมพี่ปี แต่วันนี้ถิงถิงเก่งมากเลยลูกร่วมมือตอบดีวันนี้ เด็กๆให้ความร่วมมือดีนะคะโอเคเก่งมากเลยวันนี้ ควรย้ำเสมอว่าคนอื่นๆก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะลูก บางครั้งถ้าควรเลื่อนเรียกชื่อทีละคนอาจจะช้ากว่าจะเลื่อนใช่ไหมลูกเพราะฉะนั้น ควรบอกแล้วก็คือนักเรียนบอกชื่อแล้วก็ตอบ บอกชื่อแล้วก็ตอบ ได้เลยนะคะ ในการให้ความร่วมมือวันนี้ดีมากนะคะโอเคไม่มีคำถามใช่ไหมเอ่ยถิงถิงมีคำถามไหมลูก
ไม่มีค่ะ
โอเค สันตี้มีคำถามไหมเอ่ย
ไม่มีค่ะ
โอเค ถ้านักเรียนไม่มีคำถาม เจอกับครูออนพรุ่งนี้นะคะ อย่าลืมทบทวนแบบบันทึกกิจกรรมหน้า 36 กับ 37 ด้วยนะคะ แล้วมาเจอกับครูออนใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดี